เองมาทำเองอะ
อะไรอ่ะมึงมาทำอะไรอ่ะ
มาถาม
ทำ
เนี่ย
เนี่ย
อะไรเก็บโจทย์
ไอ้เหี้ยร อมายิงกูอีกแล้วพวกมึงเนี่ย
ไม่ใช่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 กูมาเก็บโจทย์เฉยๆกู
เดี๋ยวหยุด
ไม่กูคุยกูจะคุยกูจะคุยกูจะคุยกูมาเก็บโจทย์กูมา
มาเก็บโจทย์เฉย
อ่า
เก็บหมา
อ๋อ
ๆเอามายิงมันเหรอ
ใช่ดิ
เออ
เหี้ยนะมึงไอ้สัส
มึงนี่มันเหลี่ยมจริงๆนะไอ้เหี้ยสันดานโจรมึงเนี่ยไอ้ควาย
เขาตีน เดี๋ยวมาอยู่แถวนี้เดี๋ยวมาอยู่แถวนี้
คืออะไรมันจะรอดเหรอ
เออมีไฟพิตีเฉยๆไอ้เหี้ย
มันวิ่งเอาขวานวิ่งไปตีเหี้ยโคตรเหี้ย
โคตรเกรียน
ไอ้นี่ไงกระเป๋ามันลุงตรงนี้ตรงนี้เต็มเลย
ฮัลโหลเพื่อนแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
เย็นคุยอะไรฮะ
ตีชุบไปตีชุบไปตี
จุบมัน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 
ยิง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  กูชุบกูชุบ
ปืนวางเพื่อนมานะเอ็กดีอ่ะ
อะไรควาย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เย็นที่อะไรมึงทำอะไรไว้เมื่อกี้อะ
แป๊บนึงเมื่อกี้กูเหลี่ยมนิดหน่อยเมื่อกี้กูเหลี่ยมนิดหน่อยเพื่อนใจเย็นใจเย็น
จะน่าสงสารชิบหายเลยว่ะ
อ๋อเหี้ยปืนมึงกูขอไอสัตว์ในกระเป๋าอะล็อกทองด้วยไอ้เหี้ย
ไม่กดตีนจัดไอ้เหี้ย
เสียงไม่ เหี้ยเสียง
ฮัลโหลเพื่อนกูมาเก็บโจทย์เหมือนกันใจเย็นใจเย็นกูถอนแล้วกูถอนแล้ว
เก็บ
โจทย์มึงคือใครโจทย์มึงคือใครโจทย์มึงคือใคร
ฮะ นี่ไง เหี้ยตีเนี้ย
พูด เพื่อนมึงอยู่ไหน
ฮะ
เพื่อนมึงอยู่ไหน เพื่อนมึงอยู่ไหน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 
อะไรอะไร อะไรนะอะไรนะ กูมาตัวเดียว
เฮ้ยหน้ากูมีคนมา
ไม่มีใครเล่นตีไม่มีใครเล่นแล้ว
มีปืนด้วย ไอ้ตี
เนี่ย
ไอ้นี่มีปืนด้วย
โอเคพี่ไอ้ฟ้องไปถอยไป